มีคลิปเสียงหนึ่งที่มีการเปิดเผยออกมานะคะเป็นเสียงระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายซึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตคาดการณ์ว่าเอ๊ะเสียงหนึ่งเป็นเสียงของผู้เสียชีวิตไหมแล้วอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งของอากูที่เป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าที่มีการพูดคุยเจรจากันเรื่องของการครอบครองปรปักษ์เนี่ยคุณผู้ชมลองไปฟังคลิปเสียงนี้ดูค่ะ
โอเคอยู่แต่ การเจรจามันต้อง มีการให้เกียรติกันไง แล้ว
ค่ะ
แล้วจริงๆอ่ะ มันก็ไม่เลยเถิดถ้า ไม่ไปแจ้งปรปักษ์ตอนนี้พอ <laughs> คุณแจ้งปรปักษ์แล้ว
อ๋อ ตอนนี้อากูคะตอนนี้เราคุยกับทนายแล้วค่ะเราจะยกเลิกปรปักษ์เราจะไม่ทำแล้วค่ะเพราะด้วยที่เราเนี่ยบอกหนูชื่อนุนะคะหนูคือหนูชื่อหนูค่ะ
ครับ ครับ
หนูจะไม่ทำแล้วเมื่อวานหนูก็เพิ่งเรียกคุยกับทนายเข้ามาที่ออฟฟิศแล้วหนูก็กราบเท้าเขาเลยค่ะว่าเราอาจจะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยหนูเนี่ยคิดว่าตัวเองอะค่ะ
นะ
คือด้วยความที่เราคิดว่า ทุกคนก็จะมาแนะนำเราว่าทำแบบนี้สิโดนคดีความไปแล้วแล้วเราเกิน13ปีแล้วเราต้องทำแบบนี้เราถึงชนะคือเรายอมรับเลยว่าทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยแล้วเมื่อวานนะคะหนูก็ได้คุยกับ ทนายกราบเท้าเขาเลยค่ะว่าเถอะหนูไม่อยากทำแล้วซึ่งมันไม่ใช่เจตนาของหนูตั้งแต่แรก จริงๆอย่างพี่สาวหนูเนี่ยคือเขาเข้าไปดูแลจริงๆค่ะเขาเข้าไปดูแลเข้าไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรมีอะไรเขาก็จะปรึกษาว่าเนี่ยหลังคามันรั่วนะอันนี้มันหลุดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอากู
คือมันเลยเถิดขนาดนี้แล้วมันเป็นเรื่องของ มัน
เนี่ยก็เป็นคลิปเสียงที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะคะแต่ว่า
ฮะ
ก็ยังมีข้อมูลที่ก็ Exclusive เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยมาด้วย
ก็ คือเรื่องนี้อย่างที่บอกไปฮะว่า <coughs> สาเหตุก็มีการกล่าวอ้างว่าเป็นเพราะว่ากดดันนะครับมีการใช้สื่อเข้ามาทีนี้คุณอาโนไทยสกุลทองนักข่าวเรานี่แหละก็โทรไปถามทนายวัฒนาเรืองแก้ววันนี้เป็นทนายผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่าก่อนหน้าผู้เสียชีวิตเองก็มีการมาระบายความทุกข์มีการพูดคุยกันที่สำนักงานตอนนั้นทั้งสามีทั้งญาติพี่น้องก็อยู่นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยคือมีอาการทั้งซึมเศร้าทั้งจิตตกหลังๆเนี่ยมีการประโคมข่าวกันเยอะแล้วมันก็คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแล้วเจ้าตัวเองมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเขาก็มองว่าคดีเนี่ยสามารถคุยกันปกติไม่มีปัญหาแต่ตอนหลังมันไปมีข่าวในสื่อมันก็เลยกลายเป็นเรื่องดังไปนะครับแล้วทนายเขาบอกว่าผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้อยากจะเอาบ้านฟรีๆเนี่ยเขาตามหากูมาเป็น10 ปีแล้วนะแต่หาไม่เจอ แล้วตอนหลังพี่สาวผู้เสียชีวิตคือคุณศรีพันธ์นะครับครอบครองปรปักษ์ได้แล้วเนี่ยก็ยังหาไม่เจออีกและผู้เสียชีวิตก็บอกว่าไม่อยากได้ฟรีๆก็อยากจะซื้อเพื่อแก้ปัญหาส่วนครอบครองปรปักษ์ก็เป็นเรื่องของคุณศรีพันธ์ไปไม่ได้เกี่ยวกับผู้เสียชีวิตแต่ ผู้เสียชีวิตเองฮะถูกดำเนินคดีคือมันต้องแยกก่อนนะฮะมีบุกรุกกับปรปักษ์เขาโดนเรื่องข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์แล้วก็ผู้เสียชีวิตเองก็ไปช่วยคนอื่นๆไปช่วยญาติๆนี่แหละที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยเพราะเขาก็มีเงินแต่ตกลงกันไม่ได้เพราะว่าเรียกเงินกันมา 4-5 ล้านอันนี้เป็นฝั่งทนายของผู้เสียชีวิตนะท่านผู้ชมแล้วทนายเองก็บอกไม่ได้ดูเรื่องคดีอาญามาดูเรื่องคดีครอบครองปรปักษ์ผู้เสียชีวิตก็คิดถึงคุณธรรมตลอดบอกถ้าแพ้ก็คืนเข้าไปแล้วบอกข่าวที่ผ่านมาก็ถูกโจมตีถูกทัวร์ลงก็เลยเครียดฮะประกอบกับมีการเสนอข่าวแล้วบอก13 กุมภาพันธ์นักข่าวไปทำข่าวกันใหญ่โตก็ยิ่งเครียดยืนยันว่าผู้เสียชีวิตแค่ไปช่วยพี่สาวไม่ได้จะครอบครองไม่ได้จะส่งเสริมในการครอบครองเพียงแต่จะขอซื้อนะฮะเดี๋ยวลองฟังฮะ
เนื่องจากว่าช่วงหลังนี้มีการประโคมข่าวกันมากนะครับเขาก็มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เขาก็พอจิตตกซึมเศร้านะครับจากการเสนอข่าวซึ่งเขารู้สึกว่ามันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงคดีนี้ถ้าเกิดมีการพูดคุยกันปกตินะครับระหว่างคู่กรณีมันไม่มีปัญหาถ้าไม่เอาสื่อมาเป็นตัวนำตีข่าวให้ดังเพราะเขาก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะเอาฟรีๆเขาต้องตามหาอากู๋ตั้งแต่10 กว่าปีที่แล้ว20 กว่าปี20 ปีเนี่ยหาไม่เจอนะครับแล้วก็ ภายหลังที่ได้ครอบครองพี่สาวก็ครอบครองปรปักษ์ได้แล้ว ก็ยังหาไม่เจออีกแต่ว่าพี่สาวเขาคุณศรีพันธ์เขาก็ครอบครองปรปักษ์ไปในส่วนของเขาไม่ใช่คุณนุแต่คุณนุเขาไม่อยากได้ของฟรีๆเขาก็อยากจะซื้อให้ไขปัญหาพวกนี้นะครับคุณนุเนี่ยก็ได้ไปช่วยเจรจาไกล่เกลี่ยไปเจรจาไกล่เกลี่ยแทนคนอื่นด้วยทั้งๆว่าแกออกหน้าซะเองอ่ะเพื่อแกปรารถนาดีในฐานะว่าแกพอมีตังค์อยู่บ้างนะครับที่จะแก้ไขปัญหา ให้คนในหมู่บ้าน
ทนายก็บอกเดี๋ยวต้องคุยกับลูกความอื่นๆอีกนะครับส่วนคดีอาญาที่มีกับผู้เสียชีวิตอันนี้ก็ถือว่าสิ้นสุดแล้วเพราะว่าผู้เสียชีวิตเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ค่ะนี่คือเสียงของทนายวัฒนานะคะเป็นทนายความของฝั่งผู้เสียชีวิตนะคะทีนี้ก็สองฝั่งใช่ไหมคะฝั่งผู้เสียชีวิตแล้วก็ตัดมาที่ฝั่งเจ้าของบ้านตัวจริงก็คืออากูแล้วก็
ครับ
หลานๆก็คือคุณซันกับคุณอายใช่ไหมคะทางฝั่งของคุณซันเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวด้วยนะคะคุณภคินทิมกุลหรือว่าคุณซันนะคะก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งทางฝั่งของตัวเองก็รู้สึกไม่โอเคเหมือนกันนะที่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตนเองกับครอบครัวก็กำลังคุยกันอยู่นะว่าจะเอายังไงเพราะว่าทางคู่กรณีจะไปยื่นเจรจาแล้วก็ถอนฟ้องคดีปรปักษ์แต่พอเราไปตรวจสอบก็พบว่ายังไม่ได้ถอนฟ้องซึ่งทางนั้นก็พยายามจะติดต่อมาตนเองก็ยอมรับตรงๆว่าตอนแรกก็ยังโกรธอยู่เพราะว่าบุกรุกมาซ้ำซ้อนแต่ว่าณตอนนี้มันผ่านจุดนั้นมาแล้วก็คงต้องว่ากันอีกทีนึง
คือพวกผมตอนแรกก็กำลังแบบว่า คุยกันอยู่ครับว่าจะเอายังไงดีแล้วก็ทางนั้นเขาก็บอกว่าจะ ถอนฟ้องคดีที่ฟ้องปรปักษ์มาครับ ก็แต่ก็ทางเราก็ตรวจสอบตลอดก็ยังไม่ได้ถอนเพราะบอกว่าจะถอนก่อนเจรจาด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเหมือนเขาสำนึกผิดทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยครับก็พูดตรงๆว่าก่อนหน้านั้นก็ยังโกรธอยู่ เพราะว่าบุกรุกมาซ้ำซ้อนเนี่ยครับคือทางอากูทางพวกผมก็เอาจริงก็ยังโกรธอยู่นะตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ มันผ่านจุดนั้นมาแล้วครับ
อนาคต มีแนวโน้มที่เราจะขาย ให้ทางฝั่งคู่กรณีไหมครับ
อันนี้ผมต้องขอถาม ทางบ้านก่อนครับถามอากูก่อนครับแต่ผมว่ามัน เลยจุดนั้นมาแล้วครับพี่เพราะว่านี่ก็เรื่องก็เกิดมาโดยที่แบบเราก็ยังช็อกกันอยู่เสียใจกันด้วยแล้วเราก็แบบยังทำตัวอะไรกันไม่ถูกเลยครับ
เนี่ยค่ะถามว่าจะขายบ้านไหมก็บอกว่าเดี๋ยว ต้องว่ากันอีกทีก็ขึ้นอยู่กับอากูด้วยเพราะว่าทุกคนก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วยิ่งทนายฝั่งผู้เสียชีวิตยังมาโทษพวกเราด้วยก็ยิ่งรู้สึกแย่แล้วก็บอกนะคะคุณซันบอกว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากก็ช็อกจริงๆแต่สิ่งเหล่านี้จริงๆมันคุยกันได้เข้าใจว่าช่วงแรกที่พวกผมไม่คุยก็เพราะว่าโกรธอยู่แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์บานปลายไปขนาดนี้ก็ขอว่าอย่าไปซ้ำเติมผมก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนักข่าวก็เลยถามคุณซันนะคะว่าแล้วจะไปร่วมงานศพไหมคุณซันบอกว่าผมว่าแค่นี้ครอบครัวผู้เสียชีวิตก็น่าจะเสียใจพอแล้วถ้าผมไปกลัวว่าจะเป็นการดูหมิ่นซ้ำเติม
มันมีผู้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากแล้วครับก็แสดงความเสียใจด้วยครับก็ เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเพราะว่า มันมีความสูญเสียเราก็ รู้สึกว่าสิ่งแบบนี้ มันคุยกันได้ครับแต่คือเข้าใจว่าถ้าตอนช่วงแรกที่พวกผมไม่คุยเนี่ยเพราะว่ามันก็ยังมีความโกรธอยู่แต่พวกผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ครับก็หลังจากนี้ต่อไปก็อย่าให้ใครไปซ้ำเติมอะไรเขาเลยครับเพราะว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ ครับผมขอแสดงความเสียใจด้วยครับผม แสดงความเสียใจครับ